สวัสดีน้องๆชาว Lovely Sakura ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่แตงกวากันอีกแล้ว คลิปนี้ก็มาตามคำขอที่น้องๆประมาณ สองถึงสาม คนขอกันเข้ามานะคะ นั่นก็คือวิธีการทำให้ตัวผู้ชายวิ่งเร็ว แถมกระโดดสูงด้วย ก็จะเห็นว่าพี่เอาเก้าอี้และจักรยานเด็กออกมาและตั้งให้เป็นแบบนี้นะคะ เห็นแบบนี้คุ้นๆแล้วนะ อันนี้จะไม่บอกรายละเอียดมากนะคะ เพราะเคยสอนในบัคอลิสแล้วนะ แต่ถ้าใครยังไม่รู้วิธีตรงส่วนนี้เนี่ย เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ค่ะ โอเค เมื่อเรา reset item ทุกชิ้นเรียบร้อย ก็กลับไปเล่นเป็นตัวผู้ชายค่ะ ตอนนี้ท่านเทพปัตภีของเราก็พร้อมที่จะไปฝึกวิทยายุทธกันแล้ว วาร์ปไปที่สวนสาธารณะใกล้ๆโรงเรียนอนุบาลเลยค่ะ โดยจุดหมายปลายทางที่เราจะไปนะคะ นั่นก็คือวงกลมหลังโรงเรียนอนุบาลที่ทำให้เรากลายร่างเป็นเด็กได้นั่นเอง พอเราเข้ามาในวงกลมนี้แล้วนะคะ ให้เรากดตรงคำว่าลาดนะคะ เพื่อให้เราตัวใหญ่ขึ้นค่ะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ได้กลายร่างเป็นอลิสในร่างผู้ชายค่ะ จากนั้นทำการเข้าไปที่วงกลมอีกรอบนึงให้ตัวของเราเหลือเท่าเดิมค่ะ ในตอนนี้เราก็จะได้ปราณพายุกระบวนท่าที่หนึ่งความเร็วแสงมาเรียบร้อยแล้ว เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับเวลาที่เราต้องการจะหนีเจ้านี่นะคะ เพราะว่าเจ้านี่จะตามเราไม่ทันอย่างแน่นอน และนี่ก็คือวิธีการทำบั๊กนี้ในแบบของพี่นะคะ แต่ว่าวิธีการที่น้องๆบอกว่าเคยทำได้แต่ลืมกันไปแล้วเนี่ยเป็นวิธีการแบบนี้หรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าใครที่กำลังเซ็งๆเบื่อๆอยู่นะคะ ก็เอาไปทำเล่นกันดูนะ หรือว่าใครจะเอาไปทำเป็นคอนเทนต์ละครเลยก็น่าสนใจดีเหมือนกัน สำหรับบั๊กนี้เนี่ยก็จะได้ความเร็วเหมือนติดสเก็ตเลยนะคะ ขนาดรถเนี่ยยังวิ่งตามเราไม่ทันเลย แถมยังกระโดดขึ้นหลังคาบ้านโน้นบ้านนี้ได้อย่างชิลๆอีกด้วยค่ะ จบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมรอดูการ์ตูนและละครสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย